ยี่สิบแปด กรกฎาคม มหาสวัสดิ์ เฉลิมฉัตรขัตติยราชามหาสมัย เฉลิมพระเกียรติ เฉลิมพระยศ ปรากฏไกล เฉลิมชัยถวายบังคม บรมจักรี น้อมเกล้านบศิระอภิวาท แทบเบื้องบาทเอกองค์พระทรงศรี พระศกไทยต่างแซ่ซ้องก้องธานี ถวายพระพรองค์ภูบดีจักรีวงศ์ ขอปวงเทพเทวาทุกสารทิศ ดลประสิทธิ์ทุกสิ่งหวังดังพระประสงค์ ธำรงรัฐธำรงราชชาติมั่นคง ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายทรงกรดสว่างวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง